สบายดีทุกคน วันนี้เฮาสิพาทุกคนไปยามซ่อนเนาะ ไปกับสายฝนสาวผู้ไทย อยู่นาฝนนี่แหละทุกคนเลย <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันว่าสิมีปลาบ่ทุกคน ไป ทุกคน เข้ากับแบบเป็นหมากแล้วนะทุกคน
หาจักสุกเลย
เพราะว่าเขาต้องหักกล้ามเขา ผมไปตัดเข้า
อย่ามัน คิดว่ากะปูแดง บ่ มันก็อย่าปล่อยมันสิ
สิเฮ็ดหยอก
บ่ ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมัน
มันออก เขาหักเฮ้ย เพราะว่าเขาต้องหักกล้ามมันออก เพราะมันสิไปกัดเข้า
อ๋อ
หักมันออก
หัก หักแล้วแต่ ทุกคนหั้นนะนี่ โอ้ตาย โอ้ตาย อ๋อ นี่ทุกคนนี่ซ่อนนะ อ๋อ บ่อนนี้บ่ แม่นบ่ แม่นบ่ บ่อนนี้นะ
แม่น ไม่ใช่
แม่นบ่แม็ก
บ่แม่น
บ่แม่นติ
บ่แม่น ถ้ามันแม่นมันสิมีอันนั้นลงมา
บ่แม่นได้นี่นะ น่ะ อันนี้ก็บ่อนสอดอยู่ บ่แม่น บ่อนใดยี่ยาบ่นะ
ตอนนี้กำลังแบบไปหาซ่อนนะทุกคน เพราะว่าเฮาบ่เคยมาเด้ ใส่ อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อน ไปทุกคนนะ เห็นปลา
มันมีสองบ่อนทุกคน มีบ่ สิเลย อย่าพาเด้อ ตั้งกล้องก่อน นะ มีบ่ อันนี้อีโพยังนะ มันไหลลงมาแต่ไหนน่ะ มีสองคน ทุกคน เดี๋ยว มาเก็บทุกคนนี่ อะไร คนน่ะ
แบบหลายเลยทุกคน
มีตัวยังไงนะ อ้าย เอ็ดบ่หรือปีกบ่ โตยังวะ อ๋อเขตฟองเขตน้อยว่ามัน คือเห็นเองเห็นหรือว่าแบบ โอเมนที่บอก
เขาโลดเขาโลดเขาโลด
พอเลยเด้อทุกคน พอเลยเด้อ
ดิแบบมัน ออกไป อุ้ยได้หลายเติบเพราะว่าพอได้มายามเลยนะทุกคนทำเฮาเว้นมายาม
อ้าวให้โตอ้ายคืองูนี่
เฮ้ย ไปอุ้ยเย่
ทุกคน เฮ้ย น้ำมืน เอ็งยานเด้ เอ็งคือยานวะแต่เก่าบริยานว้าย
อ้าว
มันมืนทุกคน ทุกคน เอ๊ะ มันคืองูนี่
นี่จับให้เบิ่ง
เสียวเบิ่ง
นี่
เอาลิน
มันแบบมันเล่นแบบนั้นเลยมัน สวยงามนั่นดิ
เถอะ
มันไหลตกน้ำไปนั้นเลย
ชิได้เอ็งจับเนี่ย เอ็งจับเนี่ย เอาปลาเฮบอลเลย เอามา เอาตัวปลาแข็งก็ตัวปลาแข็งก็แม่ที่แม่เจ๊ เอาปลาแข็งเนี่ย เอาปลาหน่อยลิ้นมาเฮ้บอลเลยปลาแข็งมา
เฮ้บอ สองโตนะมันตรงนั่น
ล็อกก็มันอยู่นี่มาจัง
บอมันไม่ได้ตก ไม่ได้ไหล
โอ้ย
เอาแหละ
เดี๋ยวพากันอันนี้ก่อน
เข้าไปเบิ่งตัวนั้นปะ
เอานี้ใส่ก่อน
ปลาที่ตบติดแข้งติดขาไปเลย
โอ้ยวุ่นวายน้ำเอ็นทุกคนเลย
อ้าว
เอาลงคักๆก่อนเลยจังไงนะบ่ได้ได้ของ
มีเขียดด้วย
เฮ็ดน้อยบ่เอาไปอ่ะ
โอ้
ทุกคน
เอามาตัวนี้
มาให้เบิ่ง ไปเบิ่งตัวนั้นกัน ยังมีบอลใกล้กันนี้ทุกคน เฮ้ยขาดขอ
ว้าว
แป๊บนึงรอเราด้วย
มันเลิกมากเลยอ่ะทุกคน
เลิกบอก
ขึ้นเลยบอก
เฮ้ยมาเลย โอ้ยเอาเข้ามาที่นี่ เอามาเอาคู่มาแม่เอาไปบังกล้องกล้องให้ยัง
ผม ทุกคนมีกัน
เอามา แม่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่พุ่น
นะ
ถอด โอ้ยเองกระไหลเว้ย ปลาแข็งเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ยปลาคอนี่เป็นหางกุดเจ็บดิ เอาปลาคอนี่หางกุดทุกคนอันนี้บอก มันถืออยู่แล้วเนาะ ทุกคนได้หลายเติบนะนี่
นี่
ว้าว ได้หลายเติบว่ะ
นี่เด้ เรามีเอียนด้วยนะคะ
มีแอดน้ำตัวนึงทุกคนเลยจับวุ่นวายยามันแต่มันเฮ
อุ้ยแบบคือแบบแต่ตอนมันแบบอันนั้นนะเฮ้ย
เฮ้ยแต่มันลอยนะเกิบมันเกิบเฮมันลอยอยู่ในน้ำนะเฮ้ย เข้าไปปล่อยมันเกือบแล้ว
ไป ไปคุณบอก
อีพ่ออีแม่นะมากินเทเอ็นนะมันมีบอลเลอร์ในแม็กเบิ้ลเลยบ่ บอลเลอร์
มันมีสามบ่อ
อยู่ไสแหละ
เธอแบบ
อันนี้เป็นพักอันป้าครับอ๋อมีบอลนี้นะ บอลนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็มี เอาขึ้นเลยเด้อ โอ้ยได้อยู่ตัวนี้กะ
แต่บ่หลาย
แต่บอลายฝนตกทุกคนเลยเมื่อคืนนี้กะ ปากเขีย
สลายมีแต่ปลาเข็ง
ตกลงตกลง
สลายที่มีแต่ปลาเข็ง
มันขาด หมดเลยพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่ปลาเข่งทุกคนเลย กับปลาโคแน่แล้วกับปลาเนี่ยอันนี้เป็น ซอนอีโพเฮ็ดทุกคน
ว้าว
โอ้ได้หลายเอาไปเฮ็ดได้หลายเติบได้หลายเติบทุกคน
คือแบบ ปิ้ง กินแซ่บปลาเข็งทอดปลาเข็งแซ่บเลย
เฮ็ดหลายเมนูก็ได้ทุกคน พี่มานี่นั่งพี่ให้นะวันนี้มันตอนนี้มันเป็นโขเก่า มาล้างติ่งล้างแข้งล้างขาก่อนทันคายเลยทุกคนเลย
แม็กมานี่แม็กมาถ่ายนี่ละ โอ้ แม็กยืนนี่เด้อ
ป่าความลงนี่ก็พอแห้งแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ ป่าความลงนี่ก็พอแห้งแล้วนะไปมาลงมา ล้างแข้งล้างขามัน มันมา โอ้ยรถเถอะไว้ ปีนี้น้องลายได้
เกือบจะ
เออน้องนี่ปีกลายได้
ระวังแม่
น้องเพิ่งไม่ปีน้องลุ่มบ่มี
เออปีกลายได้น้องเก่าน้องแม็กน้อยนี่เนาะ
อันนี้น้องเพิ่งมีปีน้องลุ่มบ่มีปี
ไป่ะบัดนี้ล้างแข้งล้างขาแล้วแล้วกันทุกคนเลย ตัวโตล่าแล้วบัดนี้ หาได้ปลาหลายหลายทุกคนเลย กับพ่อกินกับบอได้หลายปานใด
นี่ทุกคนคือปลาที่เราได้มาทั้งหมดเนาะเรายามสามตอน กับสายฝนสาวผู้ไทย แล้วก็เราก็แบบเดี๋ยวเราก็สิไปหา
ได้พอกินทุกคนเลย
อีกแต่บ่ฮู้ว่าสิไปหาเฮ็ดหยัง <laughs> มีปลา
ติดตามชมทำการเฮาซีเฮ็ดคอนเทนต์อย่างมาทุกคนมานี่
มีปลาเย็นนำเอ็น
โหมันเป็นตาญาติเนาะเอ็นะ
เย็น
เพื่อพ่อมีกัดคุยไปได้
อุ้ยมันมือเนาะเอ้ย
ไอ้ยามันป่ามันนี่
เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ยา
<laughs>
ไปทุกคนฝากติดตามชมกัน
ไปทุกคนฝากติดตามชมกันเด้อ
เป็ดน้อยนี่ปล่อยมันสิเนาะ
ไป
เดี๋ยว
มีมะขามนำ
หนองฟ้ามีปีนคือกันรุดมา หนองเฮามันรุดไป ปีนรุดไปหนองฟ้า
อย่างคาดอย่างมันผมคาด ทุกคน เห็นมะขามอดใจบ่ได้คือแบบน้ำลายแตะยวกเลยนะทุกคน ไปไทย เบิ่งไหม เขาไปแบบนี้แล้ว สิไปไส เอาไปทางใดเลย คนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะก็แบบก็คือทุกคนเห็นทันแหละ แล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะว่าสิเฮ็ดคลิปหยังมันสิมีคอนเทนต์หลายอยู่มื้อนี้นะอยู่กับสายฝนเบิดมือเลยมื้อนี้ ไปมื้อนี้ก็แบบ มืดฝนกะ ยังมีคือเก่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ว่าฝนสิตกหรือบ่เมื่อวานนี้แบบฝนตกเบิดมือเลยทุกคนไปใส่ก็บ่ได้เมื่อวานนี้นะแต่มื้อนี้นะ มันยิบพอตอนมื้อเช้านี้ทุกคน ไป บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ